โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม JAME NT นะครับผมห่างหายจากการถ่ายคลิปไปนานเพราะว่าผมอะไม่ค่อยสบายนะครับเป็นหวัดแล้วตอนนี้ก็หูดับหนึ่งข้างทำยังไงแม่งก็ไม่หายหวัดลงคออะไรประมาณนี้แล้วก็มันทำให้เกี่ยวกับเรื่องหูอะไรประมาณนี้นะครับก็วันนี้นะครับตื่นเช้ามานะครับก็มีสายมาจากพ่อนะครับโทรมาบอกว่าไอ้โครงอะโครงไอ้ Super Cub คันเก่านะครับที่เคยเป็นตำนานที่ปาล์มไอเอารถของผมไปแล้วก็ไปพ่นสีผมก็จะขายโครงคันนั้นนะครับแต่ว่าเครื่องอะขายไปนานแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปไปดูเอาไปทำขี่ไปทริปด้วยกันนะครับจะเห็นเวฟไอคันหนึ่งสีขาวล้อแดงนะครับขี่ไปทริปด้วยกันในวันที่ไปทริปบ้านเซเลบนะครับจะเห็นคันนั้นแหละครับเป็นเครื่องตัวนั้นของผมเองที่ขายไปแล้ววันนี้ครับเขาก็จะมาเอาโครงรถของผมเนี่ยเอาไปทำเพราะว่าอะไรถึงเอาไปทำนะครับมันมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือเขาเนี่ยขี่รถจะเข้าบ้านนะครับผมแล้วก็มันเป็นทางทำถนนมากับลูกเป็นแฟนของพี่เจ้าของรถนะครับมากับลูกนะครับไปซื้อของมาแล้วก็โดนรถ10ล้อนะครับเบียดแล้วก็เหยียบทั้งคันเลยครับแบนแบบติดถนนไปเลยโครงมันเบี้ยวแล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับก็เลยจะมาซื้อโครงของผมเอาไปทำนะครับโครงคันนั้นก็ทิ้งเลยนะครับมันใช้ไม่ได้ก็เลยจะเอาโครงเนี่ยครับไปตีลงตีเล่มทำอะไรแล้วแต่นะครับให้มันถูกกฎหมายก็วันนี้เดี๋ยวพ่อผมจะพาพี่เขาเข้ามาเอานะครับแล้วก็วันนี้จะมาบอกเรื่องที่ผมขาย53ทรงเชงไปนะครับไอ้รถทรงเชงไปแล้วนะครับมันไม่มีเวลาทำนะครับหลายๆอย่างติดงานติดนู่นติดนี่ด้วยก็เลยไม่อยากทำก็ปล่อยเลยตามเลยไปขายไปเลยเดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวรถคันหนึ่งนะครับที่เคยเป็นตำนานอีกหนึ่งคันก็คือรถไอ้ปาล์มคันเก่าถ้าทุกคนจำได้ในหลายคลิปเลยนานเลยกลับมาแล้ว
วัวหวยเป็นซากงั้น
<laughs> กลับมาแล้วเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูแล้วจะพาไปรีวิวแต่ว่าไอ้ที่กลับมาเป็นซ่าเนี่ยคือมันยังสามารถประกอบกับกลายเป็นรถที่ขับได้อยู่เพราะว่าเครื่องเก่าเรายังอยู่ไอ้เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องของไอ้อันเก่า
อืม อืม
ใช่เครื่องเดิมน่ะผมเก็บไว้
เครื่องเดิมแบบเดิมสนิทอ่ะ
เดิมสนิทเลย
เดิมคือเดิมโรงงาน
เดิมโรงงาน
แคมไม่ทำอะไรทั้งสิ้น
ถูกถ้าสมมติยกขึ้นปุ๊บใส่ชุดไฟก็สามารถขับได้ปกติเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูอันนี้พ่อผมโทรมาแล้ว
อืม
ฮัลโหล
เออหมามันจะกัดไหมเนี่ย
ไม่กัดหรอกอยู่บ้านเนี่ยก็อยู่บนรถแหละเดี๋ยวยกเข้าไปให้
เออ
ขี่เข้ามาข้างในเนี่ยไม่ต้องลงมาแล้วหมาเห่า
เออลงนอกใช่ไหม
ขี่เข้ามาเลย
ขี่เข้าไปในบ้านน่ะนะ
แล้วก็ไม่ต้องลงรถหรอกแล้วหนูยกเข้าไปเอง
เออ
เนี่ยครับเดี๋ยวรอพ่อผมมาเอาครับโอเคทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บ อันนี้ก็คือสภาพไอ้คันในตำนานนะครับที่ เขาจะมาเอาไปวันนี้นะครับผมสียังติดอยู่เลยเห็นไหม สียังอยู่เลยนะครับเป็นรถในตำนานครับตอนแรกผมจะไม่ขายหรอกแต่ว่าสงสารเขานะครับเขามีรถคันเดียวแล้วก็เป็นรถที่โดนเหยียบไปเนี่ยก็คือรถคันเดียวของเขานะครับจอดไว้นี่ก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะให้เขาไปต่อยอดแล้วแต่เขาดีกว่านะครับ เขาจะได้มีรถขับไปทำงานอะไรประมาณนี้นะครับก็ขายให้เขาไปนี่เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูว่าตรงไหนที่มันใช้ได้ใช้ไม่ได้นะครับผมแล้วก็จะบอกว่ามีเซอร์ไพรส์นะครับผมรถหัวฉีดแต่ทำเป็นคาบูกูก็งง จะบ้านะครับเดี๋ยวรอพ่อผมมาเอานะครับโอ้สีเสือยังอยู่เลยนะดูดิ สีอะไรเงี้ยเต็มเลยนะ เนี่ยดูอันเนี้ยสีตั้งแต่แบบนานมากเลยนะเดี๋ยววันนี้เขาจะไปแล้วมา ไปต่อยอดด้วยเขานะไปเจอกันโห เนี่ยดูดิกันสะบัดอ่ะ เป็นน็อตที่กันสะบัดแต่มันหักไงก็ไม่เอาออกเอาไว้อย่างเงี้ยไปต่อยอดให้เขานะไว้เจอกันในเวอร์ชันหน้าแต่เขาทำเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูว่ารถหน้าตาเขาเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมารีวิวคันนี้ก่อน นี่นะครับทุกคนคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่กลับมาสู่อ้อมกอดของบ้าน NT อีกครั้งนะครับผมหลังจากที่ไปทัวร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการไปทัวร์ก็คือแบบว่าเขาเอาไปใช้ชีวิตเขาไปทำงานนะครับผมปาล์มก็ให้รถเข้าไปนะครับเขาบอกว่าเขาไม่มีรถทำงานปาล์มก็เป็นญาติๆกันนี่แหละครับเขาไม่มีรถทำงานปาล์มก็ให้คันนี้นะครับให้เขาไปใช้ชีวิตคือให้เขาเอาไปทำงานนะครับก็เขาก็ไปแต่งก็เป็นสภาพนี้ไม่ว่าจะไปจอดจมน้ำนะครับเคยมีคลิปนะครับว่าคันนี้จอดอยู่ในน้ำคือมันเป็นเดือนที่ฝนตกหนักแล้วก็เหมือนกับว่าโรงงานเนี่ยน้ำมันท่วมนะครับแล้วรถคันนี้ก็คนอ่ะเขาออกมาเก็บไม่ทันนะครับออกมาเก็บไม่ทันรถมันก็ท่วมไปครึ่งคันครับท่วมเครื่องท่วมนี่ไปเลยนะครับท่วมไปเลยนะครับมันก็เลยทำให้แบบเครื่องพังไปเลยครับพังไปแล้ว นะครับน่าจะลูกติดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ สภาพก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับรถหัวฉีดนะครับแต่เอาไปทำคาบูนะเอาไปทำคาบูเอาไปใส่คาบูแดดนะกูก็งง เนี่ยเอาไปใส่คาบูแดดงงมากรถหัวฉีดแต่เอาไปใส่คาบูเว้ยดีจริงๆนะ รถดีๆนะครับ รถหัวฉีดนะครับเอาไปใส่คาบูงงมากนะครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องลูก54 54หรือ56เนี่ยผมจำไม่ได้นะครับคาร์ดมือนะครับก็เป็นเครื่องเก่าของรถไอแต่ว่าเอามายกใส่คันนี้แล้วก็เครื่องเดิมเนี่ยผมยกเอาไปเก็บเพราะว่ามันเป็นเครื่องเดิมๆเลยเดิมโรงงานเลยนะครับผมยกเอาไปเก็บถ้าสมมติว่ายกใส่ปุ๊บ เสียบปลั๊กหาหัวจงหัวฉีดมาใส่อะไรประมาณนี้รถก็ขี่ได้ปกตินะครับอันนี้ผมทำได้ขี่ได้ปกตินะครับอันนี้ก็เก็บไม่เยอะนะครับพวกอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยตรงเนี้ยผมสามารถเก็บได้นะครับซุปครับผมก็พอรู้อยู่นะครับประมาณนี้ นะรถคันนี้ก็ยังโอเคอยู่ยังทำได้อยู่นะครับเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนิดเก็บหน่อยก็สามารถขับได้ปกติแล้ว นะครับผมประมาณนี้ นะ มันลูกมันติดปะวะน่าจะติดจันผมว่าเอ้า ลูกมันน่าจะติดด้วยทุกคน เนี่ยดูดิ ลูกน่าจะติดโชคเนี่ยมีเรื่องเล่านะโชคอะเก็บตังไก่ปาล์ม2คนนะไปซื้ออยากได้โชคไอ้ตัวเนี้ยแค่นี้ ตอนเด็กเนาะไม่ค่อยมีตัง ก็ซื้อโชค เอามาใช้ เนี่ยครับสภาพเครื่องนะครับเละเทะไปหมดครับเละเลย สภาพเครื่องเละมากเพราะว่าโดนจมน้ำลูกน่าจะติดนะครับสนิมในเครื่องน่าจะกินน้ำน่าจะเข้าเครื่องครับแล้วก็สนิมกินไปหมดเลยนะครับ ชุดหน้าก็ยังถือว่าโอเคยังใช้ได้นะครับเซ็ตน้ำมันแล้วอะไรนี่ รถรวยอีแปะท่านี่ฮะ นี่อะไรนี่เต็มไปหมดได้อยู่ชุดไฟยังใช้ได้ ถ้ามันไม่น้ำเข้าไปซะก่อนนะครับอันนี้จะเป็น ฝา คลัตช์แท้นะครับนี่ฝาคลัตช์แท้ทำ เครื่องนี้มันก็ยังโอเค ได้อยู่ ทำขับได้สบาย นี่ ถังถึงยังใช้ได้อยู่ ประมาณนี้นี่ ถือว่าโอเคไม่เยอะทำได้ นะครับยกเครื่องเดิมใส่ก็เป็นรถเดิมๆนะทำตลอขับแม่งเลยสบายๆดี นี่ ประมาณนี้ของคันนี้
บอกเขาเปล่าเลยครับ
รู้แต่เดี๋ยวหมาตกขา
ครับ
เดี๋ยวหมาตกขาไม่กล้าลง
อะไรบ้าง
กลัวหมา
อ๋อ โอ้ยวะ
ลงมาเลยกล้าลง
ลงได้ป่ะลองฮะลงได้ฮะ
เนี่ยเห็นหน้ากระเป๋าแล้ว
หน่วย
เอ๊ะเอาแฮนด์มาให้มันด้วยแฮนด์กับอาร์มอ่ะมันโคตรหมดเลย
อะไร
แฮนด์กับอาร์มอ่ะ
อ๋อก็อยู่ในนั้นเนี่ย
มันโคตรหมดเลย
รถจีรถเหยียบเนาะ
แบนแต่
ไม่รถใหญ่
รถสิบล้อเหยียบ
ล้อเหยียบหน้าบ้าน จอดไว้เนี่ย ไหน
ตรงนี้
เอามันไม่ขึ้นนี่พังหมดเหรอ ไม่ขึ้นเบาะเหรอ
ไม่เป็นไรใส่ไปโลด
เอาโครงรถ ของกูทำไมอ่ะ
ระวังโดนแบนที่เหยียบด้วย
เออโอเค อะไรกับมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวค่อยให้ตังค์มันเจออะไรเดี๋ยว
นึกว่าใส่ไม่ได้
หน่วย
ไปไหนปั๊บ
อะไรครับ
ไปอ่ะ กลับแล้ว
เดี๋ยวกันพ่อ
เดี๋ยวหมาไม่ได้
ไป
สีส้มของใครอ่ะ
ของคนอื่นเขา
น่าโดนจริง
ไปแล้ว คง
คนตีนเนี่ยพ่อเนี่ย
ฮะ
คนตีน
กูจะเอาหลายรอบแล้ว
เยี่ยจะเทินไปหลายอย่างเลยเนี่ย ปกตินะคนเขาไปเอามาเอาอะไรนะ
เออ
ของนี่ไม่ได้
เออ
รถกระบะงี้
เออ
สัตว์เอารถเก่งมาเอา
กูก็งงกูจะซัดเอาอยู่
ไอ้เหี้ยอ๋อเอารถไปทำ
รถไปทำ
ชิวๆมันไป
รถ10 ล้อเหยียบ
ไอ้เหี้ยโคตรเกลียด
แบนเลยแบนติดถนนเลยกูออกไปเห็นพอดีอะ
รุ่นอะไร
ซุปเปอร์คัพ
ใช่รถใคร
รถไอพี่คนขับ
ล่ะ
ใช่ไอพี่คนขับอ่ะไม่ได้เป็นคนขับ Super Cub คันนั้นแต่เมียกับลูกตัวนิดเดียวเอง
อืม ขับมา
ขับมาแล้วก็ตรงนั้นอ่ะมันทำถนน
จอด อ่า
ตรงที่มันทำถนนแล้วมันต้องข้ามฟาก
อืม
รถสิบล้อน่าจะไม่เห็นน่าจะไปเบียดกับรถสิบล้อ
เหยียบ
รถสิบล้อเหยียบแล้วขาน่าจะแบบโดนเส้นเอ็นอ่ะบวมขาบวม
อย่างนี้แต่ลูกไม่เป็นไร
แล้วแต่ว่าลูกอ่ะลูกกระเด็นออกมา
เออ
ไม่เป็นไร
เยี่ยน่ากลัว
ก็แบบสงสารแกครับให้เขาไปทำต่อโอเคครับก็โครงไปเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยว รถเขาเสร็จแล้วไงเดี๋ยวไปรีวิวให้ดู ครับว่ารถเขาเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะเป็นพาไปดูสภาพโครงด้วยเพราะว่าผมเห็นแล้วผมเห็นคาตาเลยเพราะว่ารถสิบล้อมันเบียดเข้ามาแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าทางมันแคบนะครับพอแคบปุ๊บแล้วเขาก็เหยียบเลยนะครับยังดีที่เป็นแค่นั้นไม่เป็นเยอะอะไรสงสารเด็กครับเด็กตัวนิดเดียวเอง เด็กตัวนิดเดียว เด็กไม่ได้ตัวใหญ่แล้วแต่มันตัวสั่นนะเด็กมันตัวสั่นแบบมันกลัวสั่นแบบสั่นทั้งตัวเลยผมบอกให้เด็กใจเย็นนะครับไม่ได้เป็นอะไรมาก นะครับแต่ว่ารถก็ต้องเปลี่ยนโครงเปลี่ยนอะไรใหม่หรือเพราะแฮนด์เฮิร์นเนี่ยเบี้ยวแล้วก็โครงบิดอะไรประมาณนั้นนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ